สวัสดีค่ะ FC วันเช้าวันนี้นะคะ เราก็มาทำบุญ
ก็
วันเกิดให้น้องชมพู่นะคะ
ทำเดียวนะครับวันนี้ก็มี
เดี๋ยวเอาของกินมาค่ะ จะตั้งกล้องไว้นะคะ ทุกคน
ของลุงน้อยนะครับวันนี้ก็มีขนม
โอชาสวัสดีครับ
นะครับเรา
โอชา
กับพวงมาลัย
โอชาสวัสดีครับ โว้ยมาดคักเนี่ย ทำเป็นบ่เห็นฉัน
มีหมอนของพี่นิลาแล้วก็ของพี่บันนี่นะครับ ที่ได้มาจากการสอยดาววันนั้นนะครับ
ไม่มีสอยดาวด้วย
ก็ เอามาเอา
ใช่พี่โจสนุกมาก หนูจกได้จักรยานด้วยเด้อ
แล้วก็
จบ
จกนะ
คนมาไหนเนี่ย
ก็จกไหอะพี่ มันมีไหทองคำ
สวัสดี FC ด้วยนะครับ แล้วถ้าคลิปบอก
ทำคลิป เดี๋ยวไปขนของลงก่อนค่ะ
นะครับโอเค ตรงนั้นกำลังขนของนะครับ พี่เอบอกว่าอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ วันนี้แม่สาวิตรีพ่ออนามัย ก็เตรียมชุด สังฆทานมาด้วยนะครับเมื่อเช้าพี่หมวย ก็ถอนนะครับ
อ๋อ
แล้วก็น้องจางนะครับก็
เอากับเขามาไว้ผิดบ่ นึกว่าเอากับเขาไปผูก
ได้ลุกขึ้นทำอาหารนะครับตั้งแต่ช่วงเช้า
มาไว้ผิดก่อนถวายก่อนบ่
ตั้งแต่ดึกๆ
ตั้งแต่ดึกนะครับ
ทานเอาไว้ข้าง
เอากับเขามาว่างไว้ผิดก่อนบอก
เนียน
สัญญาณไม่ค่อย
ข้าวมาเลยเพราะว่า
ดูดิสัญญาณไม่ค่อยมีอะโม
ไม่มีอะไร
อ๋อ
ใช่ต้องทำคลิปสัญญาณไม่ค่อยมี เอ้าหนูก็เนาะกลับกล้องก็ไม่เป็นเลย
เป็นไงครับพี่ครับพอดีครับ ไม่ค่อยมี
เดี๋ยวเราเอากับข้าวมานะคะ
ครับสวัสดี FC ทุกท่านเด้อนะครับผม ก็ครบ5 ปีบริบูรณ์นะครับตอนนี้ มีขนมต่างๆนะครับแล้วก็มีนม นะครับมีแตงโมนะครับ ในการนิการสวัสดีครับ อันนี้น่าจะรอพระอาจารย์มานะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่วัดถ้ำภูผาแอกนะครับ
เอาจานออกแล้วหนู จานห้อง
ครับ สวัสดีพี่ทิวลิปครับ สวัสดีพี่อารีครับ สวัสดีพี่อารีนะครับ อ๋อคุณยายพักผ่อนอยู่บ้านครับ อยู่บ้านแล้วก็
ประมาณนี้นะ
คุณยายอยู่ที่บ้านนะครับพอดีคุณยายไม่ค่อยสบายนะครับ สวัสดีพี่จันที่มาครับสวัสดีพี่ช้างครับ พี่กิ๊กสวัสดีครับ บริเวณวัดก็
เปลี่ยนกองใหม่
ร่มเย็นมากเลยนะครับ เราอยู่ที่วัดภูผา
เอาไปนี่บ่
เอาหัน
แอกนะครับ บาง FC บางท่านนะครับ สงสัยว่า วัดภูผาแอกกับวัดภูหลวง วัดไหนอยู่ไกลกว่ากันก็คือวัดภูหลวงจะอยู่ที่นู้นนะครับ อะไรลูก วัดภูหลวงจะอยู่ขึ้นไปอีกนะครับ ตรงนี้จะเป็นวัดภูผาแอกนะครับมันจะอยู่ ไม่สูงเท่าไหร่นะครับ FC บางคนถามมานะครับ อะไรลูก
เลยอ่ะ
ที่นั่นที่นั่น
ต้องหมื่นนะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
หมื่นได้กี่แทน
ไว้ จักรยานก็ได้
ลูกพ่อนะลูก
จักรยานเขาให้ที่อะไร
ลูกมันเสียงดัง พี่ธนิสาสวัสดีครับ
จักรยานมัน
จักรยานให้
สวัสดีครับ
อีก
ถอยดาวที่ไหน
ครับ ป้าถอนเตรียมไปธุระ
กู
เจ็ดไม่ถึง17,000นะ
นะครับ
ไม่ทัน
ป้าถอนไม่ได้มาพี่ช้างป้าถอนแต่ว่าป้าถอนนะเมื่อคืนป้าถอนมานอนด้วยนะครับ
ก็ได้ อะไรนะไอ้ฟางยายหมู
มานอนที่บ้านแม่สาด้วย แล้วก็ลุกขึ้นทำกับข้าวแต่เช้าเลยนะครับ
ยาย แม่ป้าถอนแบ่งไว้คนละนิดคนละหน่อยแล้วก็นอกนั้นก็
ทำบุญเสร็จไม่ได้ไปเที่ยวต่อนะพี่อารีเพราะว่า
ถอยดาวงานอะไรที่ไหน
ทำบุญเสร็จก็จะ
เงินพาเหรดบ้านพี่จิ๊ก
ไปแจกของพอไปแจกของเสร็จก็จะหาอะไรแซ่บๆมากินกันนะครับ แล้วก็วันนี้เราก็จะพัก1 วันนะครับวันนี้ไม่ได้มาขายของ เราจะนอนที่แม่สารเตรียมไป
เอามวน
ศาลมุกดาหารแต่เช้านะครับ
เอาไป
โอช่างมาเลยลูก
ขาดโน
นี่เราก็จะมาในธีมสีขาวหมดเลยนะครับ เสื้อสีแรกจะพนักข่าวนะครับ กับน้องฟาง
เสื้อสีแรกเฉพาะนักข่าวแล้วว่า
สวัสดีพี่คณิชาครับสวัสดีครับ
อยู่นี่ ไปดูเลย
สวัสดีพี่ทุเรียนครับพี่ทุเรียนบอกว่าอนุโมทนาบุญด้วยครับ
เอาใส่ เอาใส่อันนี้ก็ได้นี่
ขอบคุณนะครับ
ลูกอะไรอ่ะ
เทใส่นี่
ฮะลูกอะไรอ่ะ
ลูกสาระ
สวัสดีพี่ขุนช้างนะครับ
กินได้ไหม
ไม่รู้สิพี่โอ
กินได้
้
อีกแล้ว
หนูก็บอกกันดี
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว กินได้เอาจริง
ไม่รู้ไม่เคยกิน
เออ
น้องฟางสวัสดีพี่ช้างบอก
ต้องไปเปิดดู อะไรล่ะ
นี้เราก็
ๆหนังพระพุทธเจ้าอ่ะพี่
เออหนังพระพุทธเจ้า
ฮะ
เตรียม
เขาเรียกลูกสาระฮะ
ใช่
อาหารนะครับรอพระอาจารย์นะครับ
ถ้าใครไร้สาระก็มาดู
ต้องมากิน
กินได้
ก็มาเอาไปไว้ที่บ้านจะได้มีสาระ
เราต้องเอาไปไว้วันนี้นะเลยสาระ
จะได้มีสาระ
มันจะได้มีสาระใช่ไหม
สุกแล้วมันก็หล่น น่าจะกินได้อยู่นะแต่ไม่
ไอ้กล้วยใส่จานนั่นน่ะหรือว่ายังไง
มวยแกเขาหุงใส่นี่ เดี๋ยวฉันจะมาตัด
มันไม่สุกครับมันขึ้นตาม ลำต้นเลย
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เรียนก็ทำงานนะครับ
อยู่ไกลกล้องมากเลย
อย่าบังดิอย่าบังสิ
เห็นสิวรู้เลย
เคยกิน
อะไรสวัสดีครับ
กินได้
สวัสดีค่ะ
ไม่ถามอาจารย์
รับประทานนะครับอึ๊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 บ
พอเอามาวางสิ
อัน
อ่านหลายอ่านหลาย
มีแต่อันเนี่ยมุมนั้นติดอันไม่โจ้
อันที่สอง
ใส่เมียดเอาไป
บ่ใส่ก็ได้ดอกบุ๋มมีแต่ไทยเฮาบ่มีไผ
เออวันนี้ไม่มีใครมีแต่ไทยเรา
เหมาวัด
พรุ่งนี้ไปครับพี่อาดีพรุ่งนี้ไปศาลพรุ่งนี้ก็ต้องไปครับ
จันกวนพระ
มานี่มานี่แก
แกให้เนี่ย
ให้พ่อแก้ลูกนะ
เบิ่ง
แกให้เนี่ยแผนกสันกวนพระ
วันนี้ก็ให้ผู้หญิงก็ทำกันนะ ให้ผู้หญิงก็ทำกัน จับกันนะครับ
มันซ่อนเลยค่ะ
นะครับสาธุบุญนะครับกับ
เอาซ้อนวัดแหมพ่อ ใส่ซ้อนวัด
พี่มิลากับพี่บันนี่ด้วยนะครับ ของที่เหลือจากสอยดาวบูมก็จะเอามา
เอามาถวายวัด
ถวายวัดนะครับ มาถวายวัดนะครับ แล้วก็
ใช่อยู่นี่
ไม่ก็เป็นตอน
แจกนะครับ
โอ้หนู เอาถาดทอดไข่เข้ามาก็ได้แล้วเอาใส่ในถาดทอดไข่เข้าก็ได้เออใส่ไปนี่ก็ได้ใส่ไปเลย
วันนี้ต้องถือโทรศัพท์เอานะครับ
สะดุ
เพราะว่า
เพราะว่าเพิ่นสิได้ยกทีละอันทีละอัน
ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ วันนี้
มันจะยกแล้วก็ตักใส่
สวัสดีพี่ซาน่านะครับ
เดี๋ยวค่อยเอาไปใส่
สวัสดีพี่สรวุฒิพี่อารีบอกว่า รอติดตามอยู่เด้อบริษัทนะครับ
ลืม
ได้เลยครับ
ใช่ไหม ตัวนี้สูง
เจ๊หัวหินนะครับ สวัสดีครับเจ๊จินดาครับ
ดูกันว่า ฮะ
สวัสดีพี่วรประภา
อันนี้ทอดไข่อันนี้ใส่เหมือนกัน
สวัสดีทุกท่านนะครับ
แกะเบิดเลยบ่แม่
ไข่เนี่ยเนาะเนี่ย
เดี๋ยวขอสอนก่อน ฮะเดี๋ยว
ใส่ไข่เนี่ยเนาะ
แกะไปเลยคุณยังที่ตัก
อนุรักษ์สวัสดีครับ
ใช่บอล
ไข่นี่บ่
ยิบกินอยู่ก่อน
ใส่เลยเดี๋ยวแม่เอาทัพพีกันหู
พี่อนุรักษ์สวัสดีครับ
เจียวไข่ใส่ผักหวาน
นี่แหละ
ไข่เนี่ยแม่
เอาวะที่มึงวะ
วุ่นวุ่นวายวุ่นวาย
ไข่ต้มก็แกะ
พวกวุ่นวายพวก
เอานี่
อันนี้ก็มี
แกะใส่ถุง
แกะใส่ถ้วย
ที่มึงวะ
กุ้งผัดกุ้งใส่ถั่วนะครับ แล้วก็มีผัดกุ้งใส่ไข่
เอาบอกแค่แล้วบอก
นะครับ
อันนี้ของ
วุ่นวายอัดเลยโอ้ย
ของเรา
มีก่อน
พี่ช้างบอกว่าถ้าไปไม่ทั่วถึง ขออภัยด้วยนะครับ สาวๆน่ารักจังสามสาวสันเบยครับ
สองสาว
เรา
สองสาว
สองสาวหนึ่งหนุ่มนี่
เออ
เริ่มไม่มั่นใจว่าสาวหรือไม่สาว เราหรือเปล่า เราด้วยไหม ฟังแบบลังเล
ดีดี
อันนี้ของเรา
โอ้ยชอบมาลูก
วันนี้เป็นวันที่ชาวบ้านเขาไปอบรม
ตกลงเลย
อบรมกับ
วันนี้เป็นวันที่ชาวบ้านไม่อยู่นะครับป้าถอนก็ไม่อยู่เป็น
อะไรนะ
เกี่ยวกับเกษตรกรนี่แหละ
จ่ายเงินล้านเหรอ
อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับเงินล้านนะครับ
เห็นเข้าไปชุมนุมกัน
ว่าเรื่องนี้บุ้มน้อยแล้วนี้แล้วตัวพี่น้อง นี่
เห็นหวาน
วันนี้อิ่มบุญอิ่มใจค่ะใช่ครับน้องชมพู่ก็ครบ5 ขวบพอดีนะครับ พี่เซอร์คอมพิวเตอร์สวัสดีครับ พี่ภารดีนะครับบอกว่าอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ก็จะให้หล
อ๋อพี่ซาซ่าบอกว่า FC น้องฟางใน TikTok ด้วยจ้านะ
นั่น
โอ
ครับใช่
นั่น
้
น้องฟางตอนนี้มีคน follow 90,000 กว่าแล้วครับ
ประกาศนะคะใครที่ว่าน้องฟางเป็นดิ้งนะคะไม่ใช่นะ
เดี๋ยวจะถ่ายพร้อมกันสามคนแม่บอก
ใครว่าน้องฟางเป็นดิ้งไม่ใช่นะครับเดี๋ยวแม่สาจะถ่ายพร้อมกัน
ใช่
3 คนเลย
เพราะว่าก็มีคนที่ไม่ชอบครอบครัวแม่อยู่เหมือนกันแล้วไปว่าน้องฟางในช่องของเขามันไม่ถูกต้องนะ
มี
เข้าใจผิดแล้วไปว่ามั่วมันไม่ถูกนะ
น้องฟางทนได้น้องฟางบอก
ฟางบอกว่าจะได้แข็งแกร่งเนาะฟางเนาะ
คือมี FC ไปว่าน้องฟางอยู่ในอัน TikTok น้องฟางครับ
คิดว่าฟางเป็น
follow คน follow นาง
หมวย
สดิ้ง
เยอะนะ
เอาอันใหญ่ๆมาให้หน่อยดิ
พี่ทูลสมุติบอกว่าสาธุค่ะ
ใส่บาตรด้วย
นะครับก็ทำเอาของสาเตรียมของมา ทำสังฆทานแล้วนะครับ
เขาเท่าไหร่เขาเอาสี่เหรอก็ต้อง
พี่ชายบอกว่าสวัสดีลุงช้างสะพานสวย
ฉัน เขา ฉัน
เรียกเอ็มซีเป็นสวัสดีมาแล้วสิ
น่าจะกลับเป็นถาดแล้วพระก็จะตักเพิ่นเขาจะตัก
อ๋อ
เขามีของ
ใส่บาตร
อันนี้เป็นของพี่บันนี่กับของพี่มิลานะครับ
น่าจะเป็นแบบนั้นนะคะ พี่โจ
เอามาถวายพระนะครับ ของที่สอยดาวตั้งแต่เมื่อก่อนที่เรา ทำงานอยู่ที่ วัดป่าจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็ได้เอามา
หนูทับพี่มาให้แม่นะ
นำถวายพระ นะครับอยู่ที่วัดถ้ำภูผาแอกนี้นะครับ พระหม้อนะครับซึ่งถือว่าเป็น อุปกรณ์เครื่องครัวที่จำเป็นมากๆนะครับต่อวัดเพราะว่า ต่อพระก็จะมีงานประเพณีต่างๆนะครับ ก็จะได้ใช้ อุปกรณ์เหล่านี้เนาะนะครับ แล้วก็มีถ้วยนะครับ บางทีก็สามารถเอาไป
โอ้ ย
เตรียมงานนะครับรองรับงานกฐินได้นะ นี่นะครับถ้วยจากตรงนี้อ๋อแสดงว่าแม่นำมา
เอาไปโลดบ่นี่
เนี่ย
เนี่ย
เอาไปเลยบอก
แม่สานี่เอามาเยอะนะครับแสดงว่านำมาเยอะเดี๋ยวส่วนที่เหลือก็พวกเราก็จะนำแจกจ่ายชาวบ้านเนาะนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของรางวัลสอยดาวจากพี่บัดดี้กับพี่มิลานะครับที่
ยกไปเลย
ส่งเงินมาให้เราสอยดาวตั้งแต่วันนั้นนะครับ ก็ขอบพระคุณแล้วก็สาธุกับพี่บัดดี้กับพี่มิลานะครับแล้วก็ ขอให้ FC นะครับของลุงน้อยแม่สาวิตรีคือหลักๆนะครับก็ขอให้
เอา
FC น้องชมพู่นะครับ ทุกคนเลยนะครับ ขอให้ได้
เดี๋ยว เอา
นะครับขอให้ประสบความสำเร็จ
ใส่ถ้วยลูก
ความสุขความเจริญ
ใส่นี่ก็ได้
ขอให้ในวันที่มาวันนี้บูมบอกไว้เลยนะครับว่าไม่เหนื่อย นะครับเรามาอยู่เราได้คุยกันเสมอว่า ในการที่เราได้มาเจอกันนั้น
ตอบนี้นะเขาจะใส่บาตรสิ
บูมบอกไว้เลยนะครับว่า
นี่ไงมา
ลูกใส่ถุง
ต้นน้ำหลักๆเลยคือต้นตอหลักๆก็
เอาแตงโมละ
แตงโมบ่เป็นหยังเอาใส่ถุงตัวนี้เพราะว่า
คือน้องชมพู่ ที่ทำให้พวกเรา
คือแตงโมตอนนี้
เพิ่นจะหยิบไว้
ได้มาเจอกันในวันนี้
ก็ให้เพิ่นหยิบแต่ว่าเฮา
นี่นะ
คือน้องชมพู่นะ
ข้ามไป
ที่ทำให้พวกเราได้มาเจอกันนะครับ
ข้าวนะไหม
และวันนี้
ไม่ใส่ข้าวไหมพร้อมกัน
บูมมีคนรู้จัก เพราะมีคนรู้จัก นะครับ นะครับ เพราะในสิ่งนี้ก็ต้อง
อืม หนูก็ไม่รู้ ไม่เห็นอันใหญ่อันใหญ่เพิ่งมา
เพราะว่าเพิ่น
เพื่อที่
คือกัน
เขาเรียกว่าอะไร เป็นการทำบุญเป็นถือว่าเป็นสิ่งเดียวเท่านั้น
อันนี้ใส่ ต้มไก่เลย
ที่เราจะทำได้ตอนนี้
อืม
เอาถ้วยใหญ่ไหมพี่โจมันมีหลายแกงไหมมันมีหลายถ้วยไหมมีหลายถุง
ต้มไก่ ต้มใหญ่เลย เนี่ย
เป็นสิ่งเดียวเท่านั้นที่เราจะทำได้ก็คือทำบุญนะครับ
ไหมอ่ะใส่ถ้วยใหญ่ไปเลยพี่
อันเดียวกันไง
ทำบุญนำอาหารนำของที่มาถวายพระเพื่อที่จะให้พระนะครับเป็น ไปรษณีย์บุญนะครับ ให้พระเป็นไปรษณีย์บุญนะครับในการที่จะส่งบุญไปให้กับ
นักพากย์อยู่นู่นเนาะพี่โจ
อรวรรณวงศ์
นักพากย์
หนักภาคปล่อยภาคเลย
สุภาหรือว่า น้องชมพู่นะครับ
ตกบ่อเอาไม้ล่อๆก็ขึ้นมา
ก็ วันนี้ นะครับ เป็นการที่
ใส่ค่ะพี่
ขอบคุณน้องด้วยนะครับที่ทำให้พวกเราได้
บักนั้น
บักภาค
มาเจอกัน ถ้าไม่มีน้องชมพู่ก็ไม่มีวันนี้บูมเชื่อนะครับว่า
อีบูมโดน
เป็น
อีบูม
ทุกสิ่ง
มันไม่รู้ว่า
โดนละ
ทุกอย่าง
มันกำลังเป็น
โดนละหนึ่ง
มันเป็น บุพเพสันนิวาสมันเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตที่ทำให้เราได้มาเจอกัน
มันไม่รู้มันไม่ได้ยินหรอกเพราะว่ามันไม่ได้ยิน
เหมือน น้อง แม่
ใช่ใช่ที่หากินเนี่ย
คิดอะไรออกมาว่าจะไม่ให้ไปบอกอะไรนะ
เรา คุณแม่ซื้อเลย
แต่มาวันหนึ่งคุณไม่ได้เจอกัน
งั้นเดี๋ยวเอาใส่ตัวนี้ก็ได้พี่โจ
อันนี้บูมมาเชื่อนะจริงๆมันเหมือนกับมีแรง
เนี่ย
เออนี่ถุงน้ำหมวย
แรงบันดาลใจแล้วก็
เดี๋ยวก็เอาใส่ถ้วยเล็ก
มีแรงจูงใจอะไรบางอย่างที่ทำให้แบบ บูมกับแม่สายได้มาร่วม รู้จักกันนะอุ้ยโอ้ยระวังหมาลูก มันจิกกัดเอามาพี่
ไปกัด
มา
โอ้
หมา
มาเร็ว
ไปด้วยบอมอยู่เลย
ฮะ
โอ้ใช่
หยกไปเร็ว
ขอมาพี่ หมามันจะงุบหมามันจะคุบนะเข้ามาเร็ว
มันไปคุบหมา
หมามันจะคุบ
มันจะไปคุบ
โอชาน่ะจะไปคุบหมา
พี่เอวขอบคุณด้วยค่ะนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ขอบคุณ FC ที่ทำให้เราได้มีวันนี้ขอบคุณน้องชมพู่ที่ทำให้เราได้มีอยู่มีกินบูมบอกเลยนะครับว่าสิ่งที่บูมได้ขายผ้าทุกวันนี้เพราะอะไรเพราะ FC แล้ว FC มาจากไหนก็มาจากน้องโอ้ชาหมามันจะกัด เข้ามาเร็วๆ เข้ามาพี่เข้ามาลูกนะลูก ใช่ครับพี่บารมี ขอบพระคุณทุกคนเลยนะครับสวัสดีพี่นาวานะครับ สวัสดีพี่ภาษาญี่ปุ่นนะครับสวัสดีพี่อังคณานะครับ สวัสดีพี่ภาษาญี่ปุ่นอ่านบ่ออกเนาะ
พี่เบงบอก
บ่แม่นบ่แม่น
โอ้พี่เบงว่าเบงอยู่เนาะ
พี่อรุณสวัสดิ์อนุโมทนาสาธุบุญด้วยค่ะ มาพี่มาพี่พี่ช้าง ตอนนี้เราก็คุยกันสัพเพเหระไปก่อนนะครับที่รอพระอาจารย์บุญมานะครับ สวัสดีนะครับป้าถอนวันนี้ป้าถอนมีอบรมเกี่ยวกับ โครงการต่างๆของหมู่บ้านกกอกนะครับป้าถอนก็เลยไม่ได้มาเดี๋ยวป้าถอนเมื่อคืนป้าถอนก็นอนอยู่กับบูม แม่สายนะครับ เมื่อคืนมาถอนมาบ้านแม่สาแล้วก็พากันตื่นเช้ามาจากทุ่งใหญ่นะครับมาทำกับข้าวกันนะครับกับแม่สานะครับ ก็ถอนทำกับข้าวเสร็จก็ถอนก็ไปประชุมต่อนะครับ สาธุน้องสวัสดีฟ้าสวัสดีนะครับวันนี้ มาทำบุญให้น้องนะครับ มีผลไม้มีอาหารหวานคาวครบทุกอย่างนะครับแล้วก็มีข้าวของเครื่องใช้นะครับก็ หวังนะครับผลบุญในส่วนนี้นะครับส่งถึงไป ถึงส่งไปถึงดวงวิญญาณนะครับของ
มาใส่บาตรกันค่ะ
น้องชมพู่นะครับดวงวิญญาณดวงน้อยๆนะครับ ส่งไปถึงหญิงอรวรรณวงศรีชานะครับวันนี้บูมก็เชื่อว่า
ก็เป็นทางมาใส่อยู่ทางม่วง เป็นทางใส่บาตร
น้องชมพู่ก็ดูอยู่นะครับบูมมีความเชื่อแบบนี้นะครับว่า ดวงวิญญาณของน้องก็ คงสอดส่องพวกเราอยู่นะครับคอยสังเกตนะครับ พวกเราอยู่วันนี้เนาะนะครับก็มีต่างๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับวันนี้ นะครับเพราะว่าคนเรานะครับก็คือ คนเราไม่สามารถที่จะ
เดียว
แหวกทางให้คนเขาชอบ
ทำบุญส่งถึงน้องได้นะครับก็ต้องอาศัยพระนะครับ ผู้นะครับถือศีลนะครับ227ข้อนะครับผู้ซึ่งอยู่ใต้ร่มกาสาวพัสนะครับ นำผลบุญนี้นะครับก็ถือว่า
อาหารแบบ มือเสือ
พระนี่เป็นไปรษณีย์บุญนะครับ
ถอยรองเท้าถอยรองเท้า ถอยรองเท้ายังไม่หมดเลย
เพื่อที่จะส่งบุญนี้ให้กับน้องนะครับแล้วก็
เออแหวกทางใส่บาตรก่อนแล้วก็จะ
ทุกครั้งนะครับคนเรานะครับเวลา
วิ่งลงก็ไม่เอา
จะทำบุญก็นึกถึง พระสงฆ์นะครับเป็นอันดับแรกเลยนะครับ
นั่งลง
วันนี้เราก็นะครับเดินตามรอยศาสนาพุทธนะครับ นำของต่างๆนะครับของกินอาหารหวานคาว
มาหนูใส่บาตร
มาถวายพระนะครับ
ใส่บาตร
ถือว่ามาจังหันเช้านะครับ
เอานมให้เงี้ยนะพ่อ
สวัสดีพี่อัมภัยครับสวัสดีจารีจ้า
นั่น
ลืมเบิ่ง
มีเสียง
วันนี้บูมเราต้องถือกล้องนะครับพอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มีแตงโม มีกล้วย มีข้าวมีไข่มีทอดไก่
เอาไหมนะ
มีผักหวานหลายอย่างหลายแนวครับมีนมเปรี้ยวนะครับ
ใส่บาตรกันใส่บาตรกัน
ใส่บาตรนะครับ
น่าใส่บาตรนะแม่วะ
โอ้ใส่บาตรนะแม่สาลูกมาเร็วแม่ใส่บาตรแล้วลูก
ไม่ต้องลุกไม่ต้องถือไปไปเอาแต่อัน
มาเร็วมาเร็ว
ลุกแต่ไปไปแล้วจะมานั่งกินไป
ไม่ใส่บาตรนะแม่สาลูกมาไหว้พระก่อน
เอ้าคือบ่เอิ้นยายบ่เอิ้นแม่บ่
ไหว้พระแม่ไหว้พระ
ประชาน่ะคือบ่เอิ้นยาย
ไม่แม่ไม่ใช่ยาย ยังไม่เท่า
แม่อย่าเรียกยังอ่ะนั่งไหว้พระเดี๋ยวพอพระไหว้
ไหวดิไหวดิกราบลูกกราบ
ไหว้ลูกไหว้พระกราบกราบลูก กราบพระ
มันค่อยหน่อยหน่อย
กราบพระกราบพระไหมลูก
บ่กราบแต่หูจักข้ามอยู่
อย่าลูกอย่าลูก น้องฟางถือโทรศัพท์นี่เลยลูกอ่ะ เดี๋ยวแล้วอ่านคอมเมนต์ด้วยลูกฝากช่อง TikTok พูดแล้ว โอ้โห
ใส่กับข้าวก็ได้หรอกเนาะ
ได้ ข้าวก็ได้
น้ำกัน
จอมยุ่ง จอมยุ่ง
หาข้าวนี้ได้ไหม
ลองไปของข้าว
ไปลูก
อาหารมาจาก ผลไม้ทีหลัง
สวัสดีนะครับพี่กาวฝากนะครับ จรีสวัสดีครับ เอาพี่ขอน้ำเปล่าหน่อยลูก เอาของขึ้นรถทั้งหมดเลย
เลย ลูกเสือลูก
วันนี้พี่โจ้ไปทำงานนะพี่
มาเดี๋ยวลอง
วันนี้ มา ข่าว
น้องขาว
ข่าว
วันนี้ออกช่องอะไรช่องสาม เฮ้ยเอาไม่ใช่เอามาจากช่องไหน
สามสี่
เอา34เอาพูดดิพี่ โอ้
ปกติติดตามช่อง8อยู่ใช่ไหม
เอาติดตามอ๋อเป็น FC 34ครับแต่ว่าติดตามช่อง3
อ๋อ
ไทยรัฐ34
แต่ละ34เดลินิวส์ครับ
เอาหาไปทางไหน
ดีดี พี่โจเรียนอะไรนะ
ไม่รีบ
ไม่รีบนะครับ
ห้ามรีบนะ
เดี๋ยววันนี้หลังจากที่ทำบุญเสร็จแล้วก็ จะไปซื้ออาหารมาทำกับข้าวกินกันเนาะวันนี้นะครับ
กินกันนะ
เอามากินกันเพราะว่าวันนี้วันเกิดน้องชมพู่บุญแล้วก็จะ
เอา
อ๋อ
อยู่ทั้งวันแล้วก็จะนอนที่นี่
เราอิ่มบุญไม่ใช่เหรอบูม เราอิ่มบุญแล้วก็แล้วเลยได้วันนี้
อิ่มบุญแล้วก็แล้วเลย
เออ
จ้า
ดีดีเนาะ
อืม
สรุปตามช่องไหนครับพี่ชักบอก ตามทุกช่องจ้านะครับพี่แมงลักบอกว่า
อุ้ยหนาไงแท้
FC มาแต่ไม่สายและพันธมิตรทุกช่องติดตามบุญไว้ด้วยขอบคุณนะครับ
หนาไงแท้
เอา เป็นนึงนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ พี่สุพัฒน์นะครับสวัสดีพี่มินนี่นะครับ นี่ก็นั่งรอนะครับ พระอาจารย์เนาะนะครับ
ไปที่หัวมันตีละข้าง
แม่งไม่ทำไมไม่มองตีเลย
ตีไม่เป็น
ดีไม่เป็น
ตีเป็นอยุ่มันจักจังหวะ
ใช่จรีพูดถูก
ห่างหายวงการมานานแล้ว
ห่างหายวงการ
บวชมา3 ปี
มันห่างหาย มันบ่เคย
ไม่เคย
อ๋อคุณยายไม่ได้มาครับคุณยายเตรียม คุณยายเตรียมตัวไปทำธุระนะครับ วันนี้นะครับ สวัสดีจ่าเอกทรงศักดิ์นะครับ สวัสดี พี่พารดีอีกรอบนะครับ บริเวณวัดก็สงบร่มเย็นมากๆเลย
พ่อบูม
อ่านไม่ตลอด
ตอนนี้พร้อมแล้วนะคะ